กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกๆท่านนะครับ อ่าครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆนะครับช่วงแรงๆนะครับ อ่าทางแอดวิไลครับออกมาอยู่บ้านสวนนะครับอ่าตอนนี้ นะครับช่วงบ่ายๆแรงๆนะครับ ครับมื้อนี้สีมีตัวเลขแนวทางครับอ่า เอฟ ซี ก็รอคอยกันหลายครับ แนวทางของป้ามนนะครับ อ่าก็ถือว่า เป็น นะครับแนวทางของป้ามนเป็นพระเอกทางช่องเฮาเลยนะครับเพราะว่า เอฟ ซี รอคอยกันหลายแนวทางก็ถือว่า เดินดีมาตลอดนะครับ อาครับงวดนี้นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางตัวเลขของป้ามนครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ก็รอคอยกัน นะครับมื้อนี้ทางแอดวิไลได้มาลงปรับนะครับอ่าได้มาลงปรับเลยนะครับเดี๋ยวมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน คุณพ่อคุณแม่ครับเข้ามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ เอฟ ซี ใหม่คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามครับมารับชมใหม่ทางช่องเฮาอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่ สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ เวลาทางช่องเฮาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน อ่าครับช่วงนี้นะครับก็ถือว่าใกล้โค้งเขาอ่าใกล้โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับอ่าให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน แต่ละสำนักสำนักที่ชอบ อ่าสำนักที่ใช่นะครับก็ติดตามกัน นะครับเริ่มทยอยลงให้ เอฟ ซี กันไปเรื่อยๆนะครับให้จับตา สำนักที่เฮามักที่เฮาชอบนะครับ อ่าครับมื้อนี้ กับแนวทางของป้ามนมาถึงแล้วนะครับอ่าฝากออกมาฝากมาตอนกันเลยนะครับ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของป้ามน อ่าแนวทางครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าว่าป้ามนสิได้ตัวใดมาฝากมาตอนกันตัวเลขแนวทางสิถูกอกโดนใจกันบ่ อ่าถือว่าเป็นพระเอกทางช่องเฮาเลยอีกผู้หนึ่งนะครับแนวทางของป้ามนนะครับ อ่าครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับแนวทางของป้ามนนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี จังแคปหน้าจอพร้อมกันเด้อครับ เดี๋ยวให้ทางแอดวิไลเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ แนวทางของป้ามนนะครับ เขียนแป๊บเดียวนะครับ ป้ามนครับ หนึ่งกพครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าครับ แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ แนวทางของป้ามนเป็นบนล่างนะครับ ตลอดนะครับ เอฟ ซี ถ่าย เอฟ ซี นะครับเป็น แฟนคลับประจำของป้ามนนะครับ แต่กระทั่งช่องเฮานำมาตลอดช่วงนี้นะครับก็ถือว่า น่าจับตาอีกสำนักหนึ่งคือกันนะครับ ป้ามนหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อางวดนี้นะครับป้ามนวิ่งไปที่นะครับ เอามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อน ครับ ป้ามนวิ่ง วิ่งสองกับเจ็ด วิ่งสองกับเจ็ดนะครับ วิ่งสองกับเจ็ด วิ่งสองกับเจ็ดนะครับเอามาเบิ่งชุดประกบคู่ของป้ามนนะครับ บ่เกินเก้าเกินเดิมนะครับ เอฟ ซี ไม่เกินหกคู่นะครับ อ่าคู่แรกครับ เอฟ ซี เจ็ดสองครับ แปดสองครับ ห้าสอง อืม ครับห้าสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปดครับ เจ็ดหนึ่ง ครับหกชุดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ เอาเตรียมแคปหน้าจอครับอาจจะมีแดดแสงแดดส่องนะครับแต่ว่ากับพ่อเห็นนะครับ เอฟ ซี อาจจะมีแสงแดดส่องนะครับอ่า ครับมาเบื้องตัวเน้นนะครับ เอฟ ซี อ่าระหว่างเลขวิ่งนะครับป้ามนสองกับเจ็ดป้ามนสีเด่นตัวใดนะครับ เอฟ ซี อ่ามีแสงแดดส่องในเด้อครับอ่า เพราะว่าตอนนี้ไทยทำกันอยู่บ้านสวนก็คือสิพ่อชัดเจนอยู่นะครับสำหรับตัวเลขแม่นแดดส่องกับพ่อเห็นอยู่ สองกับเจ็ดครับ หาเลขวิ่งครับป้ามน เด่นไปที่เจ็ดเด้อครับ สองเป็นตัวรองนะครับ แล้วแนวทางครับ ชุดประกบคู่มีอยู่หกชุดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ ทางแอดวิไลสิทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกัน นะครับมีครับเจ็ดสอง แปดสอง ห้าสอง เจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่ง ครับ มาเบิ่งตัวเด่นกันนะครับ ตัวเด่นตัวเน้นนะครับ เอฟ ซี ป้ามนงวดนี้นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด่นให้สองคู่นะครับเด่นให้สองคู่ ก็คือครับ คู่แรกครับคือ เจ็ดสอง คู่ที่สองคือ เจ็ดแปด เด่นให้สองคู่นะครับป้ามนบอกว่า แนวทางบ่หลายชุด เพื่อไม่เป็นการประมาท ป้ามนว่า กลับด้วย นะกลับด้วย ป้ามนบอกมาแบบนี้นะครับเขาก็ต้องนำเสนอแบบนี้นะครับ ให้กลับนำนะครับก็คืออ่าตัวเด่น คือตัวเด่นป้ามนเด่นเจ็ดสองกับเจ็ดแปดนะครับ เอฟ ซี แนวทางเป็นบนบวกล่างอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับมักชอบแคปหน้าจอไว้ แล้วก็ เอฟ ซี ก็ล่อค่อยกันหลายครับสำหรับตัวเลขแนวทางของป้ามนนะครับ เอากระทั่งแอดวิไลนะครับสีเริ่มทยอยนะครับลงให้ที่สำนักที่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ล่อค่อยกัน เดี๋ยวครับเริ่มทยอยลงให้ เพราะว่ามื้อนี้กะ อาย่างก็มาถึงเป็นยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับยี่สิบหกแล้วนะครับมื้อนี้ นะครับเดี๋ยว ก็ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามานะครับ อ่าคอมเมนต์มานะครับเพราะว่าทางช่องเฮานะครับไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ อ่าเพราะว่าอาจสิลืมนะครับ เอฟ ซี หลายสำนักอีหลีครับช่วงนี้เพราะว่า มีเซียนใหม่นะครับติดต่อเข้ามาหลายอยากเอาตัวเลขแนวทางมาลงทางช่องเฮานะครับก็ถือว่าเป็น อ่านิมิตหมายอันดีนะครับทาง เอฟ ซี สิได้มีตัวเลือกนะครับเฮามักเฮาสอบสำนักใดเฮาก็จังตาม นะครับ แต่ว่าทางช่องนะครับอยากนำเสนอ กับหลายๆช่องทางนะครับเซียนสำนักต่างๆก็จะนำเสนอว่า แนวทางของสำนักใดสิแม่นนะครับแต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งแนวทางของเพิ่นซะก่อนนะครับ ก่อนสิเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี นะครับว่าแนวทางของเพิ่น สิเดินดีบ่นะครับทางแอดวิไลต้องเบิ่งงวดหนึ่งหรือสองงวดสามงวดก่อน ถ้าแนวทางของเพิ่นเดินก็ถือว่าเอามาลงทางช่องเฮาได้เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี กันได้ เพราะว่าในการทำงานแอดวิไลบอกอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน ทุกทุกคนนะครับ อาจารย์เสาะหานะครับสำนักเด็ดสำนักดังเอามาฝากมาตอนกันเอาครับตัวเลขแนวทางครับแคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ แนวทางตัวเลขนะครับแอดวิไลก็ได้ทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี อ่าคุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาแนวทางของป้ามนนะครับเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ เอฟ ซี รอคอยกันหลายนะครับอ่า ตอนนี้ก็ อยู่บ้านสวนนะครับมาสวนยางนะครับ อาจารย์ใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ด้วยครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องโดยดีเสมอมานะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ ที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ ทางแอดกับบ่มีอย่างหลายนะครับนอกจากหาตัวเลขแนวทางแล้วก็หาโชคหาลาภมาให้คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันได้มีโชคมีลาภกัน อ่าสุดท้ายนี้จากลากันไปนะครับ อ่าจากลากันไปให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ดีมีแห้งทุกทุกท่านสุขๆมันๆร่ำรวยกันสุขสุขคนกินขอแรงแสบนอนหลับฝันดี ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ